สวัสดีครับ สิบแปด มีนา ห้าเก้า อันนี้จะเป็น มุมทดลองของผม การศึกษาหาความรู้งานผมก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมลงในเฟซเนี่ย ก็ตัวผมเองเนี่ยไม่มีสวน ไม่มีสวนว่าสวนเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ผมจะมีแค่สวนพริกแค่นั้นเอง แต่ตรงนี้ผมจะใช้ศึกษาหาความรู้ของผมไปเรื่อยๆ ว่าอะไรดีผมก็จะ แชร์ลงมาให้เพื่อนๆได้ชม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพาะเพกา เพาะเพกาในแบบไม่รดน้ำ คือเราจะ ชำเพกาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้ว แล้วเอาเข้ามาในถุงนี้ แล้วก็รัด มัดเอาไว้เนี่ย แล้วเขาก็จะเก็บความชื้นในทุกอย่างจะเป็นระบบนิเวศเหมือนกับระบบฝนตก เขาจะอยู่อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะงอกขึ้นมา นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้งอก ยังไม่งอกครับ อันนี้คือพวกที่อยู่ข้างนอก พวกนอกนี่ต้องรดน้ำทุกวัน เช้าเย็นยิ่งตอน เนี้ยอากาศร้อนๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น อันนี้ก็เป็นผักหวานป่า ผักหวานป่าดินตรงนี้จะเป็นลักษณะดินดินค่อนข้างเหนียว แต่ไม่ใช่ดินดินจอมปลวกนะครับ ก็จะเป็นพวกเอาดินมาจากพวกที่เป็น นานาโคกนาโนนกึ่งหินนะครับ พวกนั้นนะ แล้วไปเอาดินพวกเนี้ยมานะครับ ฝังฝังเลย นี่ครับ นี่คุณแม่ก็เห็นว่ามันอยู่ในถุงก็เลย เปิดออกมาปรากฏว่าไม่ แต่ระบบรากเขาค่อนข้างดี ก็ยังเนี่ยแทงใบใหม่ยอดใหม่ออกมา เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราวางแผนระบบระบบการปลูกได้ ดินที่เราใช้มาถูกต้อง เกิดภาวะวิกฤตยังไง ถ้าเกิดว่ามันมันไหม้มันร่วงไปเนี่ยเขาก็เกิดใหม่ได้ ไม่ได้มีปัญหา ขออย่างเดียวว่าระบบรากต้องถูกต้อง เนี่ยครับ เนี่ยใช่หมดเลย เนี่ยก็ใครสนใจเอาไป ทำเนี่ยก็ได้ครับเนี่ย ดินเนี่ยแข็ง นี่ครับ ดิน ไม่ใช่ดินดินดินโพนดินจอมปลวกนะครับ ก็อยู่แถวๆนั้นแหละครับ แต่ว่ามันมัน อาจจะ มีความแข็งความอะไรเนี่ยน้อยหน่อย อันนี้จะเป็นดินร่วน ดินร่วน ดินร่วนก็ก็ได้ครับนี่ครับนี่ครับดินร่วน นี่ ขอแต่วิธีการปลูกที่ผมแนะนำลงไปในในในเฟซ นะครับคุยดูได้เลยครับ ครับ นะครับ เนี่ยอ๋อโทษทีโทษที ครับ ดินร่วนธรรมดา กึ่งทรายด้วยตัวเนี้ย เนี่ยเขาก็โตได้ดีได้เขาก็ปรับได้ ไม่ใช่ว่าเออระบบรากต้องอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นดิน มันเป็นดินแล้วก็เราการ อันเอาลงเนี่ย เอาลงปลูกแล้วก็ความชื้นของน้ำเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลเขาได้ มันก็ไม่มีปัญหาพวกนี้จะเป็นผักหวานที่อยู่ในถุงทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบรากเขาจะแข็งแรงมากเพราะเรารดน้ำทีเดียว แล้วก็เอาเอาใส่ถุง เนี่ยเขาจะไม่เคยแฉะรากเขาจะไม่ตาย รากฝอยจะไม่ตายแล้วก็เขาจะแข็งแรง พอนานมาครับมาเจอน้ำเจออะไรเนี่ยเขาก็ทนได้ โอเคครับขอบคุณครับ